พร้อมไปประกวดแล้ว แอนโทเนีย ชิลชิลไม่สะท้านข่าวลือยกเลิกประกวด MU 2023 แอนโทเนีย โพซิ้ว มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 เมื่อวานนี้ควง ฉัตรณลิณ รองชนะเลิศอันดับ 3 และ ณิชา พูลโภคะ รองชนะเลิศอันดับ 4 ออกงาน ซึ่งเมื่อวานนี้นักข่าวก็ได้ไปถามถึงประเด็นเรื่องของ คุณแอน จักรพงษ์ เจ้าของประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ บมจ. JKN Global Group JKN ผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe ที่มีการรายงานของเลื่อนชำระหุ้นกู้ จนมีข่าวลือตามมาว่าทาง JKN กำลังจะยกเลิกการประกวด Miss Universe เพราะว่าขาดสภาพคล่อง กำลังหากลุ่มทุนมาซื้อต่อ ก่อนที่คุณแอนจะออกมาโพสต์ว่าเป็นข่าวปลอมและจะดำเนินคดี ซึ่งแอนโทเนีย โพซิ้ว มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 ที่จะเป็นตัวแทนคนไทยไปประกวดในปีนี้ ที่เจ้าตัวก็บอกว่าเห็นข่าวแล้วก็ไม่ได้ตกใจ เพราะคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริง หากจริงก็คงต้องได้รับแจ้งจากกองใหญ่แล้ว ตัวเองก็ทำหน้าที่ของตัวเองตั้งใจฝึกซ้อมให้ดีที่สุด พร้อมกับขอกำลังใจพร้อมแฮชแท็กเดียว หลานย่าโม โกจักรวาล และงานนี้นักข่าวก็ได้ถามถึงเพื่อนนางงามอีก2คนรองหนึ่ง แจสซี่กิรณา และรองชนะเลิศอันดับ2 วีนาปวีนาที่พักหลังไม่เห็นออกงานร่วมกับเพื่อนๆกองประกวด ซึ่งทั้ง3คนก็พร้อมใจตอบพร้อมกันว่าติดภารกิจ ขณะที่ก็มีข่าวลือในกองประกวดว่า ทั้งสองคนเลือกที่ไม่เซ็นสัญญากับกองประกวด โดยหนึ่งคนได้เซ็นของตกลงและจ่ายเงินค่าเสียหายให้กับกองประกวดแล้ว ส่วนอีกหนึ่งคนยังไม่ได้เข้ามาเซ็นสัญญาและอยู่ในช่วงของการเจรจาหาข้อตกลง